สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องอยู่ช่องน้องเอิน
มา
พี่น้อง เจ้ดำเอาผู้บ่าวขึ้นเถียงพี่น้อง
ผู้บ่าวได้ผัวคักๆ เนี่ย
ฮับแต่ขัน เจ้ดำบ่ได้ฮับคน
คนยังบ่ได้
คนยังบ่ทันฮับพี่น้อง
บ่ฮับก็สิไปไสเนาะพี่น้อง ตื้อเท่านั้นที่ครองโลกเขาว่า
ฮับแต่ขันเด้อ บ่ได้ฮับคน แต่ว่ามื้อนี้โย่ผู้บ่าวลักเฮือนเจ้ดำว่าซั่น มีผู้บ่าวมาเลี้ยงงัวให้เจ้ดำเด้อพี่น้อง มื้อนี้สำบายเลยเจ้ดำเนาะ โอ้ย อยากนอนแล้ว
สิไปรวมไปส่ง
ผู้บ่าวมาลักขึ้นเถียง ไอ้เอฟมาเบิ่งซอยแน่ เออ พี่น้อง มาพวกเรา ไอ้บอยเอิ้นมาเลย
โอ้ บ่ไปดอกลูก บ่ไป บ่ไป นอน นอนลูก นอน
เพิ่นย่านเข้าไป
กูก็ลืมบอกมึงว่าเอานมคำหน่อยเด้อ
โอ้ย เพิ่นบ่เว้า
อีทอนบ่มาบ่ น้องมันว่าสิมา
เลี้ยงงัวแล้วผู้แล้วมากะ เจ้าหายังแม่ เอาว่าจะเผาถิ่มเบิดแล้วมันสิเห็น
นี่เด้ นี่นะ นี่นะ นี่เสือเนาะ
มาเผาถิ่มเบิด
โอ้ย ไปเผานี่ได้ คนจะคิดฮอด คอยตายกระดอก
มันหลอนมันรอ
คนมันสิไปลืมกันลงง่ายๆ ซั่นก็ได้สิไปมาเนาะ โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องที่ใส่เสื้อ
พี่น้อง น้องแทนหนูเพาะอยากกินมะพร้าวนะเนาะ
ไปเกิดไปคาน บ่ต้องมาวนมาเวียน
เอา พี่น้อง เจ๊ดังสั่งให้ผู้บ่าวไปเกิดไปคาน
โอ้ย เกิดก็สิเกิดนั่นนี่แหละ วนก็สิวนอยู่นี่แหละ
ไปเกิดไปคาน ตายก็จะเป็นผีมาหลอก
ต่อไปบัดเป็นสูตร
จะสิขึ้นเมืองบ่
บ่
ไปรวมในใช่จ้ะ
รวมนั่นนี่นะ
กี่จะกี่ข้าวกับหยังแม่
กินข้าวกับหมู
เฮาเข้าตลาดมื้อเช้านี่บ่ได้ได้อีหยัง ได้เกิบคู่เดียวกับหอย ซื้อมาหอย
ว่าสิซื้อเนี่ยมาสู่กูกิน
มันบ่มีหั่นเด้ซะ
อายุ โอ้ ใบประวัติมัน เดี๋ยวเอาเก็บไว้ให้มันเด้อ เก็บไปทิ้งของมันเด้อ มันเผื่อเขาอยากหยดหญ้าอีก เมื่อสองค้อนนี่ สองค้อนนี่แล้วเขาจะขึ้นสองค้อนเบิดเลยนี่นะ แต่นาจารย์นาดูดงไส้
ยังแต่น้ำมงนะ
มันแต่น้ำมงสักขยงบ่ถืกล้อม
โอ้ย มาเลยอยากโลด จะมาจะเพิ่นบ่เอานมมานำ
กูว่าสิโทรบอกมึง
มีเสื้อไฟขนาดพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้องคลิปเฮาลงมื้อเช้านี่ พ่อพามขอขมาแม่ใหญ่ ขอขมาเจ้ดำ แต่เจ้ดำหับ หาหับแต่ขันบ่หับคนว่าซั่น
บ่หับก็บ่เป็นหยัง
<laughs> หับแต่คน หับแต่ขันบ่หับคนเด้อพี่น้องเด้
อ โลดนี้แม่ใหญ่นั่นหับทั้งคนทั้งขัน คือว่าแม่ใหญ่ให้โอกาสพ่อพาม
แม่ใหญ่หับก็ไปอยู่นำแม่ใหญ่
สิอยู่นำแม่ใหญ่ดอก
เออ เจ้ดำบ่หับสิมาอยู่หยังในนี้
สิอยู่นำแม่ใหญ่พู้นแล้ว
เออ ไปอยู่นำแม่ใหญ่
เว้ากับแท็กออกมานอนนำพอแฮงแหละ สิซื้อใส่เอวใหม่เลยแหละ พามกระจอยลงแฮงพุ้น จนใส่แต่เอวหลุดสาก
ได้ที่จอย เฮาว่าตุ้ยพี่ เออ คนตกนรกจะไปว่าตุ้ยว่าพี่
พี่น้องเอ้ย ฟังเจ้ดำเว้าเด้อ หับแต่ขันว่าซั่น บ่หับคน แต่มื้อนี้ผู้บ่าวลักขึ้นเถียงเจ้ดำว่าซั่น อ้าว
อยู่นำแม่ใหญ่เด้อลูกเด้อ
เฮ้อ
น้ำจะกระทุ่มน้ำพ่อบ่ ว้าย
ได้จังแนวนั้นนะ
สิไปซุ่มในใดอันน่ะ พ่อสิไปอันนั้นเด้
จูงเอา จูงเลี้ยงบ่พ่องัวนะ
จูงเบิดสาม จูงเข้าคันนาเลย บ่ได้สนกูนะ สนกูบ่เลี้ยงงัวนะ กูยาก จูงมีสี่ กูก็เอาเข้าสี่ มีห้า กูก็เอาเข้าห้าเลยงัว
เขาเบิดเป็นแถบ
โอ้ย
หาม งามสิอยู่นำแม่ใหญ่บ่
เออ ปลาลุงน่ะไหม
ถุงยาเด้อลูก เออ
ถุงยาปลาลุงน่ะไหม ถุงยา
มาตัดผมถอมนึง เอางัวขึ้นมาก่อน
ถุงยาน่ะไหม
เออ นึงจึงว่ากินข้าวอยู่ก็เอิ้นไปเอาเท้ามาลาบสู่กูกินเด้อ
โอ้ย เฮาบ่ได้กินเท้า
นึกน้อยได้กบอยู่ สิโทรอีทอดมาเฮ็ด
แม่จักหมู่เลย
สิให้ทอดมาเฮ็ดก่อน
มาเอาเท้าหั่นได้
แม่น้องดำ
หล่อเว้ย
สาวแฮ่
หล่อเว้ย
สู่
หล่อเว้ย
เบิดมื้อ
ว่านี่ก็เบิดมื้อบ่ เบิดบ้านน้องซิโน่มาทางนั้นก็หัวมาทางนั้นก็บ่เห็นเลย
ก็แม่นว่าน้ำน้อยน้ำขุ่น
อันนี้น่ะมันเลิก เขาเอานะ ไม่เอาทางเลิกๆ เพื่อเขาสวนเอา งามงาม ลืมบอกอีแม่ซะ อีแม่น่ะบ่ฮู้เอ้ย อีแม่ฮู้นั่นแล้วมาเอาแล้ว อยู่เบิดอีกแล้ว ของคนเอาหลายก็เลยเนาะ
ยามันสิหัก
กูเอาไปขายก็สิมีพี่น้องเอ้ย
เออ
มันก็ยาเขา
หาบ่ได้หามบ่ได้ห่วงเนาะแม่ ของมันเกิดเอง ถ้าอยากเลยก็กิน
อยากก็กิน
โอ้ย
เขาอันเคยหลานน่ะปลูกหญ้า ไอ้ฮิปปิดแล้วนะบ่น้องหมกม่วงแล้วนะ
ย่าให้สด
หมกม่วงยังในคันพายนะ
ยัง
อยู่น้ำไม่ใหญ่ถ่าเด้อ
มันบอกเป็นตะกินแม่เฒ่ากินแล้วมันสุกหมางหนึ่งพอเรื่องๆนี่
อยู่น้ำไม่ใหญ่ถ่าเด้อ
แม่เฒ่าโอ้ยอย่าให้ต้นมันมาหกข้าน้องก็ได้สุกว่าซะ
พอไปซุ่มก่อนเด้อลูกเด้อ น่ะ
ไปแล้วกันลูก ไป ไปชุ่มกับไป
เจ้ดำพี่น้องสำบายมื้อนี้ผู้บ่าวมาเลี้ยงงัวให้ เลี้ยงงัวยังบ่พอลากขึ้นเที่ยงอีกอู้
มาทำอยู่น้ำไม่ใหญ่เด้อ
โอ้ย
แล้วก็กิน
ปุ้ยเมื่อคืนนี่แม่ เฮาชายหัวยอมบักแทน
ไปกิน กินเอาเด้อ
บ่ว่าใส่แต่เสื้อแขนยาวนะเสื้ออันนั้นบ่ได้ใส่ให้
ใช่
บ่ทำนะ
สนใจเสือกับนี้
ส่งก็ส่งงัดหัว
เลิกกิน โทอนทอนมามัน
มันยังเลี้ยงงัว
แล้วแล้วเดี๋ยวมันมาเห็ดกินถ่าเดี๋ยวกูมาแต่รวม มาตั้งกล่องถ่ายวิวมันบ่ดังถอยยืนนะ
อันมักง่วนบ่ได้ขึ้นมาแต่ซะมื้อนี้นะ บ่ได้ขึ้น
กิน
บ่ได้ก็คือว่ายันขึ้นมาเล่น
หยุดสต็อปดู
อยู่สต็อปให้นะ
อันนี้ก่อน เจ้าขาย
โอ้พี่น้อง กินว่าซั่นอันนั้นก็ได้
กินไหมจะแกง
เออ เอามาให้อากินลูก
คุณย่าปลาลุงแล้ว
โอ้ยเก่งหัวเอามาให้อากิน
คุณย่าปลาลุงแล้ว หำ
แกหายบ่กิน
หำ
เลยดี
แทน บ่สน
นี่มันตก
เมื่อคืนนี้พ่อเพิ่นหายแม่พ่อเพิ่นเฮ็ดกะติให้ น้ำบูที่มันยุ่ <laughs> คันพ่อบ่เว้านำบ่ยิ้มนำกะห่วยเบ้เลยแล้ว มันย่าน
ยังก็สู้
เออ
สัมภาษณ์เจ้ดำผู้บ่าวขึ้นเที่ยง
แล้วก็เป็นจังซั่น
จักพี่น้องเอ้ย
โอ้ยหาก็มาขึ้นมื้อเช้านี่เด้อเฮ้ย
บ่แม่นมานอนตั้งแต่เมื่อคืนนี่บ่
บ่
ให้ขึ้นให้ขึ้น
หาก็มาวางช่วยนี่
ให้ขึ้นพ่อมีแห้งคณะผู้บ่าวไปเลี้ยงงัวให้มื้อนี้เจ้ดำสำบาย
สบายดีพี่น้อง
อีเจดำ
สบายดีแฟนคลับ
สบายดี
แกนี่มันร้ายมากเลยนะ
ทุกคน
บ่หาก็มาขึ้นเฮ้ย
อืม เผลอเป็นบ่ได้พี่น้อง
มื้อคืนนี้นะฮับแต่คันบ่ฮับคนนางว่า
บ่นานเกินรอดอก
หาคนมันยังพอได้หา
พี่น้องเอ้ย
คือสิเฮิงอยู่พี่น้องเอ้ย
เอา
เอา
ยังเหิงอยู่ ตอแหลแท้นางนี่
คนน่ะกระดำใจน่ะกระดำเลย
แม่น
ต้องเห็ดใจดำๆว่าไอ้แม่นแต่ว่า
เอา
มาหามกินน้ำใหญ่ๆเด้อลูก
ซันนี่ ซันนี่ มันมาสู่บองได้เนาะ
บ่แล้ว
นั่นข่อย
แต่เช้าเอาเข้าตลาด
แทน
มันได้ยินที่ปูห้องนะ
คนขายของหลายอยู่
บ่ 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 เอา
ยังเกาะ
ได้แต่มาห้อยทงเดียว
บ่มาเลี้ยงงัวหรือว่ามานอนตั้งแต่เมื่อคืนนี้
บ่ได้มานอน นอนนำน้องแทนแต่บ่ได้มานอนนำเจดำดอก
เจดำบ่ฮับสิมานอนแนวใดเลย
เจ
เฮ้ย พังสิว่า
นะ ว่าเฮ้ย
ก่อนสิมานอนนำเจดำนะ กระดองนั่นแม่ใหญ่ว่า 50,000
งัวตัวหนึ่ง
แพงเด้อเฮ้ย
งัวตัวหนึ่ง เงิน 50,000 กับงัวน่ะจูงมาพร้อมกัน เลยได้มา
แต่ตอนนี้เพิ่นน่ะมี
ตอนนี้เพิ่นน่ะมีก็อยู่ไปนี่แหละนี่
อ่ะ มึงอย่าลอยได้เฮ้ย
เออ บ่ลอย เชื่อโลดเฮ้ย
เออ
เออ บ่ลอย
อย่านะคะ
พี่น้อง เฮาก็สิได้เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเอินเด้อพี่น้องเด้อ
นั่นแหละจ้ะ
ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ๋า ไปแล้วพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ รอเบิ่งรอติดตามต่อไปพี่น้อง หนังละครซีรีส์เรื่องนี้บ่จบง่ายๆ พี่น้อง เจ้ดำฮับแต่คันแต่บ่ฮับคนพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า
60,000
ใครได้บอกว่า